เออ ผู้เล่น400คน พอเล่นเกมนั้นจบปุ๊บเหลือ200คน มันก็เลย
ไปเจอสอง
กลัวตายกันว่าเอ้าไม่เห็นบอกเลยว่าต้องตายอะไรเงี้ยก็เลยโหวตกันว่าจะเล่นเกมนี้ต่อหรือจะพอแค่นี้
พี่ไดหายใจทางไหนคะเออทำไมของไดไม่มีแต่คำถามแบบนี้อะ
สรุปเลือกพอ พอมากกว่า
พี่ไดหายใจทางรูตูด
ก็เลยส่งกลับบ้าน นั่นแหละ ส่งกลับบ้านปุ๊บ
กินเก่งมากน้องไหนอะ
ถึงเวลากลับมาบ้าน
ดูอิ่มแล้วใช่ไหม
ก็เหมือนเป็นคุกอะ กลับมาก็ไม่มีโอกาสเงินก็ไม่มี
ก็ เคี้ยวจนเจ็บฟันละ
ก็เลย มีบัตรเสนออีกรอบก็มา
That's so sweet.
ใช่คล้ายๆกันไม่คล้ายนะอยู่คนละที่กันเลยอะ ให้ทายเพลงอะไร
อายุเท่าไหร่กัน คนข้างล่างอายุ14คนข้างบนอายุ16
<laughs> มาถึงสมองอ่ะ14นี่
แนะนำบ้านพักพูลวิลล่าหน่อย ขนำค่ะขนำ
ที่ไหนอะจังหวัดอะไรอะ
ดาวย่างคนหนึ่ง
เหมือนมันรู้ว่าเกม
อย่าเอาน้ำถูขานะ เพราะเราจะกลายเป็นนางเงือก
มันรู้มันไม่บอก
ดูหนังมากไปแล้ว
ถ้าบอกปุ๊บมันจะรอด
เอ้าสมายมา
เยอะ
พี่ไม้มา
ไม่รู้ว่ามันคิดที่อะไรแต่มันเหมือนมันรู้แล้วว่ามันเกมอะไร
พี่ไหนกินมาม่าทางจมูกใช่ไหมคะ
มันเดาได้แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ กินทางรูตูด อดีตสมัยเอ้ยอายุน้อยจริง
เหมือนมันจะดีแต่มันก็เหี้ยนิดนึง
ไม่เคยบอกใครเลยเนี่ย
พี่ไหนเล่นแล้วเรียกเชิญหน่อยโอ้ย ไม่มีทาง
พัทยาก็ไปมาหลายที่แล้วนะ ที่เราไปล่าสุดก็ดี
สมัย สมัยขึ้นปะ
สมัยขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นมากรุงเทพสักที
เออ เมื่อไหร่จะขึ้นมาเทพสักทีอ่ะเฮ้ยนี่ไง ทำไม ทำไม
เออสวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมมืดอ่ะ
เขาอยู่บนรถเขากลับกำแพงแล้ว
อ้าว
<laughs>
อัดปิด
ก็ไปกรุงเทพวันเดียวไปเลยสิคะ
โอ้ทำไมไม่ใช้เคสมีไฟอ่ะ ที่มาทำพิง
รออุ่นโอ
ไฟสุดแต่มันไม่ได้ให้เปิดตลอดเวลาเข้าใจไหม
สกันซี
เนาะ
เออ
หัวอื่น
มันคือว่าเปิดไม่ได้
ทำไมที่มีแสง
จะเข้าใจไหมนี่
เอาโทรศัพท์ อื่นมาเปิดแฟลชส่องหน้าตัวเองซะ
ฮะ
ไม่ได้เขาจะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราถึงบ้านก่อนนะ
มาแม่ นั่นนี่ผู้คนอยากรู้อะไรกัน
จะไปแล้วเหรอ
อ่ะ แล้วเขาถึงบ้านก่อนจะถึงแล้วแถวนี้ไม่มีสัญญาณ
จะถึงแล้วแถวนี้ไม่มีสัญญาณโอเคบายบาย
มา ครับ
รูปทรงไม่แตก ให้มันเป็นรูป
จุ๊บจุ๊บ
อืม
ไอ้ที่แกได้ตัวดูแลเป็นตัวเอง
ไม่ได้เปิดเลยสมัยพี่ฟิวสวัสดีค่ะ
ว่ามีบ่อยเกมแบบ
ฟิวไหนอ่ะอ๋อฟิว
ฟิว
ฟิวน้ำโอเคดีจ้า
คิดถึงพี่เจนนะไม่คิดถึงพี่ฟิว
อืม
คิดถึงแปดโมงป้า
เปลี่ยนเร็วจัง ไม่เร็วหรอกมันแค่เข้าแล้วก็ออกมัน
คุณตายเลยปะวะ
แต่
เพราะแม่งคุมอยู่ข้างหน้า เป็นกล้อง
พี่ไหลล่ามนเหรออุ้ยดูถูกท่ามากเลย
ไม่ได้เติมดิว่า
ได้โอเคพี่ฟิวบอก
พี่น้ำส้มมา น้ำส้มมา
โอ้
สวัสดีค่ะพี่
มา
เยี่ยมเป็นน้ำตาลกรอบ
น้ำส้ม ไปเที่ยวกันไหม
ตัวคนยากสุด
จะไปก็รีบไป
ก็รีบไป
ไปกับพี่แล้วสบาย
ไปกับหนูแล้วสบายเดี๋ยวดูปะไปคาเฟ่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 
เรื่องง่าย
ย้อมผมสีอะไรสีเทาหัว
เขาไม่เรียนให้นี่คือ
โอ้ยยาว
น้ำตาลจ้า
กินอะไรอะสมัย สมัยพูดอะไรของมัน
เหี้ยคนแก่เหี้ยมันตาย
อ๋อ
ตายว่ะตายตก
มันนึกว่าเราจะร้องเดี๋ยวพี่พาไปกินตับอ้าไม่ทันจะยิงพิมพ์ก่อน
ตาย ไม่ ตั้งตา
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้า
ไอ้สัตว์ล่มยากสุดเลย การล่มมันยากเลย
ตายยากไอ้เนี่ยไอ้ตัวอะไร
ไปไปพี่น้ำส้มบอก <laughs> ไปไป วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ติดตาม เพิ่งเห็นไอจี
วันนี้
ติดตามเลย
วันนี้19เหรอ ใช่ปะ วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 19 จ้าอี
ถ้าเราไม่เหมือนไม่น่ายาก
พรุ่งนี้20
ก2 ชั่วโมงจะที่20
ไปเที่ยวพี่จะสอบไปไปไปจริงปะล่ะ
ตอนนี้มีสายตำรวจ
ยังมีทริปอารีอยู่นะเรายังไม่ได้ไปเรา
ต้องไม่ตามไป
เออตำรวจที่
กำลังจะไป
หนูจะไป
ตาม
เร็วๆนี้
คาเฟ่อารีอ่ะแล้วหนูไปไหนหนูก็ไปไหนกับพี่บิวสองคนไทยพี่อยู่สองคน
ที่เราไปยิงมันเดิน ได้
แล้วจะทำกันเออระเหย เออระเหยมากสลับกันถ่ายอยู่สองคนเอง
เออ ตายเลย
พี่ไหลนอนครบ8แก้วไหมคะ
โอ้ยพื้นที่เต็มอ่ะเสียใจอ่ะ
8 ชั่วโมงปะ ไอจีเก่าพี่ไหลผู้ติดตามเท่าไหร่500,000กว่าค่ะ ไปด้วยมาดิ กลับกรุงเทพมาให้ได้ก่อนนะจ๊ะไอสาวกำแพง
เราพรุ่งนี้แหละ
กำกุญแจรถแล้ว
จะมารับเหรอ
จะมารับเหรอ แต่ถ้าไม่มารับเดี๋ยวหนูไปรับนะ
เกมที่มันเกมคนรวยดูหรือเปล่าวะ
วันนี้คือถ่ายงานเสร็จแล้วไง แล้วก็ ที่เหลือเวลาว่างก็ไปถ่ายรูปเล่นที่อารีได้เลยถ่ายแบบไม่ถ่ายงานถ่ายแบบทะเลถลาย
วันนี้ถ่ายขนาดถ่ายงานนะ
ใช่มีทะเลถลายเหมือนเดิม
ขนาดเราถ่ายงานนะวันเนี้ย
พี่บิวเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ปั๊บเข้าหน้าพี่บิวแล้วแป้ง <laughs>
จะให้พี่เล่นจริงก็ไม่ได้นะ
ไปเถอะเลย
ไม่ต้องโพสอย่างนี้เพราะพี่ก็อยู่ข้างหน้า
แม่คนนี้โกง
กูไม่เข้าใจทำไมมันไม่เห็น
นี้ไง อ๋อให้มันสารมาอย่างเงี้ยเหรอคืออยู่ด้วยกัน
ใช่มันสาดไปไง
อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
No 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 เจ้าตอนที่พี่ไดผมตรงแล้วพี่ไดผมเอียง พี่ไดติดตลก no เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด
ไลฟ์ อัน Google ไลฟ์เต็ม
เป็นคนน่ากอดตลอดนะคะ
ไอ้เหี้ยนั้นก็เดี๋ยวไปเล่นอยู่ข้างบน